มาย แม่พี่โทรมาบอกว่าตองอ่ะจะมาอยู่บ้านเราสักสองสามวันนะ
อีกแล้วเหรอคะ ทำไมช่วงนี้ตองมานอนบ้านเราบ่อยจังอะคะ พี่หาว่ามายพูดเยอะเลยนะ คือทุกครั้งที่ตองมา มันก็จะมีเรื่องมีปัญหาทุกครั้งเลยอะ มายเข้าใจนะคะว่าพี่น็อตอะเป็นพี่ชายของตอง ตองก็เป็นน้องสาวพี่ แต่ นับวันเข้าตองก็ยิ่งสร้างปัญหาขึ้นไปเรื่อยๆ มันมากเกินไปทุกวันเลยนะคะ
มาย พี่รู้ว่าตองเขาเป็นคนแบบนั้นแม่พี่เองก็บ่นตองอยู่ทุกวันนะว่าตองไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองครั้งนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง มายก็พาลูกไปเก็บข้าวของแล้วก็ไปอยู่บ้านพ่อแม่มายนะเดี๋ยวครั้งนี้พี่จัดการตองเอง ถ้ามายอยู่บ้านหลังนี้ต่อพี่ว่ามายต้องโมโหแน่ๆ
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวมายจะไปเก็บของ แล้วก็ไปนอนบ้านแม่สักสองสามวัน ยังไงพี่อยู่นี่พี่ก็จัดการให้ด้วยนะคะ มายไม่อยากมีปัญหาไปมากกว่านี้แล้วอะ
ได้จ้ะ
เออพี่น็อตแล้วนี่พี่มายอยู่ไหนเหรอนี่ตองมาถึงตั้งนานแล้วอะยังไม่เห็นพี่มายออกมารับเลย กับข้าวก็ยังไม่ได้ทำ จริงๆตองเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าแม่สิถ้าแม่เขาหิวขึ้นมาเขาจะกินอะไรอะ พี่ทำแบบเนี้ยพี่มายเขาจะยิ่งเคยตัวหรือเปล่า
นั่นนะสิตาน็อตไปเรียกยายไมค์มาทำกับข้าวให้ฉันกินเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออนี่พี่น็อต ต้องถามอะไรหน่อยสิพี่มายเขาไม่เคยทำอาหารดีๆอะไรให้พี่กินเลยใช่ไหม ตองเข้าไปดูในครัวมาก็มีแต่ผักแล้วก็เศษอะไรก็ไม่รู้อะ แบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยนะ เขาเองก็ออกไปทำงานข้างนอกทุกวันแทนที่จะได้ซื้อของดีๆมาให้พี่กินซื้อเสื้อผ้าดีๆมาให้พี่ใส่ ตองคิดไม่มีผิดเลย คนนอกมันก็เป็นคนนอกอยู่วันยังค่ำพึ่งพาอะไรไม่ได้หรอก
แม่กับตองเนี่ยไม่มีมือกันเหรอครับทำไมไม่ไปทำกินเองหรือไม่ก็สั่งมากินก็ได้ มัวแต่บ่นว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่อ่ะมันคงไม่ลอยมาหรอกนะครับ แต่ก่อนน่ะก่อนที่ผมจะแต่งงานกับมายอ่ะแม่กับตองไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ที่มายย้ายมาอยู่ที่เนี่ยก็เอาแต่พึ่งมายตลอดเลยจนทำอะไรเองไม่เป็นแล้วเนี่ย
พี่น็อตพี่พูดอะไรของพี่ฮะหน้าที่ลูกสะใภ้มันก็ต้องดูแลแม่ผัวอยู่แล้วมันก็ปกตินี่
นั่นนะสิ ลูกสะใภ้อะไรไม่ทำให้แม่กินใจคอจะให้ฉันแก่ๆนี่ไปทำกินเองใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ไมค์ต้องโดนสั่งสอนซะบ้างนี่พี่น็อตพี่ไปบอกพี่ไมค์เลยนะว่าหน้าที่ลูกสะใภ้มันควรจะทำอะไรบ้างอะ
พอเถอะ ต่อไปเนี้ยมายจะไม่ทำกับข้าวให้พวกแกกินอีกแล้ว
ทำไมมันก็อยู่ในห้องไม่ใช่เหรอ
ตั้งแต่ที่แม่โทรมาบอกผมว่าตองจะมาอยู่ที่เนี่ยผมก็บอกให้มายรีบเก็บข้าวของย้ายไปอยู่บ้านพ่อแม่มายแล้วแล้วก็พาลูกไปด้วยเพราะผมคิดว่ามายอ่ะไม่ควรจะต้องมานั่งรับใช้ใครเพราะแม่กับตองก็ไม่ได้สูงส่งอะไรขนาดนั้น
น็อตแกบ้าหรือเปล่าฮะงานบ้านงานเรือนตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเสื้อผ้าฉันก็ยังไม่ซักสักตัวแล้วอย่างยายตองก็จะมาอยู่ที่นี่ตั้งสองสามวันไอ้ห้องหับก็ยังไม่มีคนจัดคนเตรียมให้แกปล่อยให้เมียแกกลับบ้านได้ยังไงเนี่ย
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นนะแม่ก็ให้ตองลูกสาวของแม่ช่วยสิครับ เพราะตองเองก็บอกว่าตองเป็นลูกที่ดีเป็นลูกกตัญญูไม่ใช่เหรอครับ และตองเองก็ดูก็น่าจะว่างนะครับเพราะมาที่เนี่ยอาทิตย์นึงต้องสองสามวันนะ
พี่น็อตแต่ตองเป็นแขกนะไม่ใช่คนใช้พี่ทำแบบเนี้ยตองกับแม่ไม่โอเคเลยนะ
แม่ฟังให้ดีนะครับ ผมซื้อบ้านใหม่แล้วเป็นหมู่บ้านเดียวกับพ่อแม่มายเลยและผมเองอ่ะก็จะย้ายไปอยู่ที่นั่น
นี่น็อตแกจะบ้าหรือเปล่าใครให้แกย้ายออกไปฮะนี่แสดงว่ายายมายเป็นคนยุให้แกย้ายออกไปใช่ไหม เมียแกนี่มันไม่ดีจริงๆเลยนะมาเสียให้แกทิ้งแม่กับน้องได้ยังไงเนี่ย
ตองก็บอกแล้วว่าไม่ให้พี่น็อตเขาแต่งงานเร็ว เป็นไงล่ะพอแต่งงานเร็วก็ลืมแม่ลืมน้องแบบเนี้ย พี่น็อตตั้งแต่พี่แต่งงานไปเนี่ยแม่ก็ได้กินแต่ผักนี่ถ้าตองไม่มานี่คงไม่ได้กินอะไรดีๆกันเลยใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิตองถ้าเกิดว่าตองไม่อยู่ที่นี่นะแม่ก็จะไม่อยู่เหมือนกันวันนั้นแม่แค่บอกว่าอาหารที่แม่กินอ่ะมันเค็มเกินไปยายมายทำไงรู้ไหมไปทำกับข้าวให้แม่รสจัดๆเผ็ดๆอะตองมันจงใจเหมือนไม่อยากให้แม่กินด้วยอะ
ใช่เลยแม่สะใภ้แบบเนี้ยก็เหมือนหมาที่เลี้ยงไม่เชื่องอะไร
แม่ครับ แม่ลองคิดดูดีๆนะครับ ใครเป็นคนทำความสะอาดซักผ้าทำกับข้าวให้แม่กินและใครเป็นคนดูแลแม่กับตองตอนป่วยครับ แม่กับตองยังมากล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะต่อไปเนี้ยแม่กับตองห้ามมากดขี่มายอีกเพราะมายเองก็เป็นลูกที่พ่อแม่มายเขารักมากที่สุดเหมือนกัน มายเขาแต่งงานเพื่อมาสร้างครอบครัวกับผมนะครับ ไม่ได้มาเพื่อเป็นคนรับใช้ให้ใคร
แต่น็อตแต่ถึงยังไงอะยายมายมันก็เป็นแค่คนนอกนะเราต่างหากที่เป็นครอบครัวเดียวกันเพราะงั้นแกจะพูดแบบนี้กับน้องได้ยังไงฮะ หรือว่าแกจะกล้าขัดฉันงั้นเหรอ ฉันว่าแกเนี่ยน่าจะโดนเมียปั่นสมองจนความจำเสื่อมแล้วมั้งเนี่ย
แม่ครับ แม่คิดไหมครับว่าทำไมตองถึงมาบ้านผมอีก เป็นเพราะว่าบ้านสามีตองอยู่ไม่ได้ยังไงล่ะครับ เรื่องตัวเองยังไม่มีปัญญาจัดการเอะอะก็จะมาแต่บ้านผม แม่ลองคิดดูดีๆนะครับ ทุกครั้งที่ตองมาตองก็มาแต่ตัว ถ้าตองเป็นลูกกตัญญูจริงๆอ่ะตองควรจะซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาฝากแม่บ้างหรืออย่างน้อยอ่ะก็ควรช่วยพูดให้แม่กับมายดีกันไม่ใช่มายุยงให้แม่กับมายทะเลาะกันทุกวัน ตองมาเนี่ยเขาสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
นี่ตาน็อต แกพูดแบบเนี้ยแกคิดว่าฉันโง่งั้นเหรอฮะ แกคิดว่าฉันดูไม่ออกเลยไงว่าใครกันแน่ที่ดีกับฉันจริงๆอะแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ทั้งหมดฉันก็รู้เลยนะเป็นเพ่อยายไม้มันไม่อยากทำงานไงมันก็เลยหาเรื่องให้ฉันไปเป็นคนรับใช้ให้มันอะ อย่าหวังเลยต่อให้มันขู่จะหย่ากับแกฉันก็ไม่ยอมอะไรทั้งนั้นอะ
ใช่ค่ะ แม่ทำถูกแล้วค่ะ แม่เป็นแม่ผัวไม่ควรจะมายอมลูกสะใภ้แบบนี้เพราะว่าถ้าแม่ยอมครั้งนี้อ่ะเขาก็จะได้ใจแล้วต่อไปเขาก็จะเป็นคนที่มาคุมทุกอย่างในบ้านเรานะคะ นี่ตองว่าทุกวันเนี้ยเขาเองก็คงจะเห็นว่าแม่ลกหูลกตาแล้วก็พยายามจะหาวิธีไล่แม่ออกจากบ้านนะสิ
ตองแกหุบปากไปเลยนะ แม่ครับ แม่ลองคิดดูดีๆนะครับ ตองอ่ะเขาเคยยุให้มายทะเลาะกับแม่แล้วและตอนเนี้ยยังยุให้แม่กับผมมาทะเลาะกันอีกสองปีที่ผ่านมามายเขาคอยพูดกับผมเสมอเลยครับว่าให้ผมใจเย็นๆคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะต้องรักกันมากๆมายเขาทำดีขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมคิดว่าแม่ควรจะเห็นใจและดีกับมายบ้างแต่แม่กลับได้ใจรังแกมายกว่าเดิม ต่อไปนี้ผมจะไม่ทนอีกแล้วครับผมจะพามายย้ายไปอยู่ที่อื่นและผมก็จะไปดูแลพ่อแม่มายแทน
นี่เหรอ ลูกที่ฉันเลี้ยงมาจนโตอ่ะ สุดท้ายแกจะมาทิ้งฉันแบบนี้เหรอน็อต ได้ถ้างั้นฉันไปอยู่บ้านตองก็ได้ส่วนบ้านหลังเนี้ยแกกับยายไม้ก็เสวยสุขกันไปอีกแล้วกัน
นี่ตอง แกก็บอกว่าแกเป็นลูกกตัญญูเป็นลูกที่ดีใช่ไหม งั้นแกคงจะยินดีนะที่จะพาแม่ไปอยู่ด้วย
แม่คะ ถ้าแม่ออกไปจากที่นี่วันนี้อ่ะวันหลังถ้าแม่จะกลับมามันก็คงจะไม่ง่ายแล้วนะแล้วแม่ก็เคยบอกกับตองเองไม่ใช่หรอว่าแม่เลี้ยงลูกมาเพื่อให้ลูกดูแลตอนแก่อะแล้วแม่เองก็เคยซื้อบ้านให้พี่น็อตกับพี่มายแล้วไหนจะเรื่องเงินค่าสินสอดอันนั้นอีกอ่ะถ้าเกิดว่าแม่ออกไปอ่ะก็เท่ากับว่าแม่ปล่อยให้พี่น็อตกับพี่มายเขามีความสุขกันสองคนโดยที่ไม่มีแม่สิตองว่าถ้าแม่ทำแบบเนี้ยมันก็เท่ากับว่าแม่กลัวเขานะแล้วต่อไปอ่ะพวกเขาก็จะไม่เกรงใจแม่ไม่เคารพแม่แล้วนะแม่
นี่ตองเลิกเสแสร้งได้แล้ว แม่ครับ ยังไงผมก็จะย้ายออกไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ซื้อเอาไว้ ถ้าแม่ย้ายไปอยู่กับตองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแม่เปลี่ยนใจจะกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้เหมือนกัน ผมจะไม่ยอมให้มายต้องมานั่งรับใช้ใครอีกแล้ว
น็อต แกนี่มันเป็นลูกไม่รักดีจริงๆเลยนะสู้น้องสาวแกก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันตัดสินใจดีละฉันจะไปอยู่กับตองเอง
แต่ว่าแม่คะบ้านตองไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะก็มันก็มีแค่ห้องนอนตองกับสามีห้องนอนลูกแล้วก็ห้องเรียนลูกแล้วห้องทำงานสามีก็แค่นั้นเองอะแล้วถ้าเกิดว่าแม่ไปอยู่กับตองแม่จะไปอยู่ห้องไหนอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะถ้าแม่กลับไปกับตองลูกกับสามีตองเขาจะว่ายังไงอะคะ
พอพี่ชายแกมันไม่รู้จักกตัญญูรู้คุณไงแล้วอีกอย่างถ้าเกิดแม่ไปอยู่กับแกแกก็จะได้รู้ไงว่าแม่อยู่ดีมีสุขไหมยังไงเราก็ได้อยู่ด้วยกันนะตอง
ว่าไงจ๊ะ ลูกกตัญญูลูกรักของแม่ ไปช่วยแม่เก็บข้าวของซะสิ แม่ครับเดี๋ยวผมจะขับรถไปส่งแม่เองนะครับ
เออ ไม่ได้หรอกค่ะแม่ก็ตองก็บอกแล้วไงคะว่าบ้านตองไม่มีที่ให้แม่อยู่แล้วอะ งั้นตองไปก่อนนะคะ
เอาเอาตองตองเอาตองตองเฮ้ยไม่แม่ไปอยู่ด้วยวะ แล้วแบบนี้แม่จะเอาหน้าไว้ไหนเนี่ย ทั้งลูกชายลูกสาวเลยทิ้งฉันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
แม่ครับ พวกผมไม่เคยทิ้งแม่เลยนะครับ แม่ต้องคิดให้ได้ เดี๋ยวผมจะส่งเงินให้แม่ใช้ทุกเดือนนะครับผมกับมายจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ และแม่ห้ามมาหาผมที่บ้านหลังนั้นเด็ดขาด
น็อตน็อตน็อต น็อตไอ้ลูกบ้าเฮ้ยทิ้งกูหมดเลยเนี่ยไอ้ย ไม่
บางทีคนที่ปากหวานพูดดี อาจจะไม่ได้จิตใจดีเหมือนปาก